ผมลุกงาบนะครับคนหัวลุกตั้ง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่
ผมก็บ่ได้
บ้านนะคะจำปาดงก็กำลังนะคะ
ประมาทอย่างนะครับก็ผมก็ถือว่าเป็นบุญตาผมเห็นอภินิหาร
พูดถึงหลวงปู่คำฟองนะคะ
ผมก็ย่อมือใส่หัวอีกผมก็ขอโทษขอโพยเด้อเราได้ประมาทสบประมาทเพื่อนนะครับก็ขออนุญาตถ่ายนะครับถ่ายบาดใดติดบาดนั่นครับจนกระเท่าเดี๋ยวนี้ก็ติดคือเก่านะครับอันนี้ประสบการณ์เจ้าของนะครับเนาะ อันนี้ก็เว้าแบบความจริงนะครับคือสีบตัวกันนะครับครับ ในรอบนี้ใดก็อยากให้แต่พ่อแม่พี่น้องหากินโลกท่านกินข้าวกินน้ำอยากจะให้อิ่มนะครับมื้อนี้อิ่มแล้วกินบ่เบิดห่อกลับบ้านนะครับไปฝากต้อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับพี่น้อง ลูกหลานก็ต้มขนมลงมานะครับมื้อนี้มื้อบุญนะครับอิ่มไปตั้งแต่หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับหมด มากาไก่อิ่มเบิดนะครับมื้อนี้นะครับเป็นอานิสงส์หลายนะครับ ฉะนั้นก็เอาไอ้ลุงพลมาเว้าน้ำเนี่ยพอได้ยินเสียงลุงพล ผู้ใหญ่ก็เว้าไปว่ามากกับเบิดคำเว้าเห็นหน้าลุงพลก็เอาลุงพลนี่แหละนะเอาเรียนเชิญกัน ลุงพลครับ จักหน่อย
เรียนเชิญลุงก็มาพบปะเนาะ
กับพี่น้องจำปาดงบ้านใกล้เรือนเคียงเฮานี่แหละ
กับพี่น้องนี่นะคะลุงพลคนหล่อก็มาแล้วนะคะ
นะครับก็ นะครับลุงพล ได้จะพบปะกับพี่น้องชุมชน ตำบลกุเรือคำของเรานะครับก็เรียนเชิญครับ
ครับ ก็ กราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ พระเถระ นะครับ อีกอยู่บนนะครับศาลาแล้วก็ผู้นำชุมชน ทุกระดับชั้นนะครับที่ ได้มาร่วมงานนะครับของ หลวงปู่คำฟองเขมจโรนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีศิษยานุศิษย์นะครับทั่วประเทศนะครับที่ เลื่อมใสใน การประพฤติ ดีประพฤติชอบของหลวงปู่ นะครับ วันนี้ลุงพลก็ได้ นะครับลุงพลแอนนะครับหรือลุงช่างป้าสวนผัก ก็ได้ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาร่วมนะ ก็หมดไปแล้วนะครับ พอลงมาจากนะครับศาลาปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยว100 กว่าชามนะครับ หายไปในพริบตา ก็ ดีใจกับทุกท่าน
ขายดีมากเลย
ได้ ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับฝีมือของลุงช่างเองนะครับที่ปรุงนะครับปรุงน้ำ ทุกขั้นตอน ก็ควบคุมการผลิตนะด้วยตัวเอง นะห่วงใยนะครับผู้บริโภค นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่ สายบุญทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะครับจะได้รับ ประทานอาหารนะครับที่อร่อยนะครับ นะโรงทานต่างๆก็มีหลากหลาย30 กว่าโรงทานที่ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์บุญวิเศษท่านได้ กล่าวเมื่อข้างต้นนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่เหมานะครับผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับที่ได้นะครับอยู่นะครับด้วยกันนะครับจน เดินลงมาดูโรงทานนะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราได้นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทำโรงทานให้กับ นะครับพี่น้องนะเราได้พาลูกหลานนะครับเข้าวัด ฟังธรรมนะครับ นะเข้าวัดเพื่อที่จะขัดเกลานะครับจิตใจนะครับของเด็กๆเยาวชน คนรุ่นใหม่นะครับให้รู้จักนะครับคุณงามความดีนะครับเข้าวัดฟังธรรม นะวันพระนะครับ8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับก็มีการ สวดมนต์ไหว้พระนะครับเป็นประจำนะพา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นะลงมานะทำบุญ นะครับก็เป็น สิ่งที่นะครับเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับเด็กๆนะครับที่จะเป็นอนาคต นะของต่อไปได้ นะครับ
อ๋ออยู่กับพี่โกเออพี่โกถ่ายอยู่พี่โกไลฟ์อยู่
เห็นนะครับ คุณค่านะครับของพระพุทธศาสนานะครับที่อยู่คู่กับประเทศเรา นะครับมากว่า 2,567 ปี นะครับเป็นนี้ก็เป็นปีมงคลนะครับอีกปีหนึ่ง นะครับที่พวกเราชาวพุทธนะครับได้ มาเห็นความ สวยงามนะครับของวัดศรีสำราญ นะครับหมู่ 5ของบ้านจำปาดงนะครับ ก็ เป็นหมู่บ้านนะครับ รักษาศีลห้านะครับทุกวันพระก็จะเป็นการ หยุดนะครับการทำงานทุกอย่างที่เป็นงานเกษตรกรรมนะครับเพื่อให้ลูกหลานได้ มาทำบุญที่วัดนะครับจูงมือลูกหลานนะครับเข้ามาที่วัดนะมาทำบุญ นะ ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับอันดีงาม ที่ควรจะรักษาและก็คงไว้นะครับให้ ตราบนานเท่านานนะครับช่วยลูกช่วยหลานของเรานะครับหมู่บ้านจำปาดงก็อยู่ติดกับตำบลกุเรือคำเนาะซึ่งเป็นวัดใหญ่มาพี่มาอยู่ใกล้ๆผมหน่อยจะได้มีคำพูด หลุดออกมาบ้างพี่มาพี่อย่าไปยืน action อยู่ตรงนั้นมา เข้ามาใกล้ๆมาโอ้ยนะให้ยืนหนาวอยู่คนเดียว
นี่นะคะ
จากหนาวกลายเป็นร้อนแล้วนี่เหมือนอยู่ในเตายังไงไม่รู้ นะ
นะคะ มาแล้วนะผู้ใหญ่ของเรา
ถ้าเกิดนะครับหมู่บ้านไหนนะครับที่มา ทำโรงทานที่นี่นะครับถ้าอยากจะให้พวกเราไปทำโรงทานนะครับที่หมู่บ้านของท่าน นะครับก็มาติดต่อนะบรรดาสวแม่ครัวที่สวยๆนี่นะครับหน้าตานะครับ นะมาจากนู่นภูเขานะครับภูเหล็กไฟ นะภูหลวงภูพระพางนะเป็นชาวเขาเนาะ นะครับแต่มีจิตใจที่ดีงามนะครับชอบทำบุญนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานได้เห็นว่าการทำบุญการทำโรงทานนะครับไปที่ต่างๆนะครับหมู่บ้านที่ไหนๆนะครับก็สามารถทำโรงทานให้กับทุกคนได้ทานกันนะครับเรานึกถึงเด็กๆนะครับที่ ยังไร้เดียงสา ยังอยากจะเห็นนะครับสิ่งดีๆนะครับสิ่งดีงามบนโลกนี้นะครับอีกนานนะขึ้นอยู่กับผู้ปกครองนะครับที่จะพาลูกบุตรหลานนะครับของเรานะครับมานะครับซึ่งเอากับ วัฒนธรรมนะครับศาสนาพุทธนะครับที่เป็นศาสนาที่นะครับมีคนนับถือทั่วโลกนะครับเป็นศาสนาที่ มีคน เคารพนับถือมากที่สุดก็ว่าได้นะครับศาสนาพุทธนะครับอันนี้พูดได้อย่างไม่อายเลยนะครับนะ ที่ไหนๆก็มีนะครับศาสนาพุทธนะครับมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับที่ลูกหลานเราควรจะ ระลึกนึกถึงนะครับคุณงามความดีของครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านได้ทำคุณงามความดีไว้ให้ลูกหลานนะครับได้ สักการะกราบไหว้บูชานะครับอย่างหลวงปู่คำฟองเขมจาโรนะครับก็เป็น ที่ปรึกษาของ เจ้าคณะอำเภอ นะตามประวัตินะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า นะ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอใช่ไหมครับ ใช่ไหมผู้ใหญ่เทิด ผู้ใหญ่เทิดโอ้ยกำลังเมาหมู ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอใช่ไหมครับ หรือว่าที่ปรึกษา อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอนะครับตามประวัตินะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ตำบลกุเรือคำตำบล ใกล้เคียงนะต่างๆให้การเคารพนับถือนะครับ หลวงปู่คำฟองเป็นอย่างมากนะครับดูจาก นะครับการก่อสร้างนะครับการทำอะไรต่างๆนะครับบริเวณศาลานะครับที่เป็นศาลาหลักนะครับที่มีการทำพิธีนะครับทาง ศาสนาพุทธนะครับดูยิ่งใหญ่นะครับถ้าเปรียบกับสมัยนะครับที่หลวงปู่คำฟองท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ถ้าทุกวันนี้ท่านยังอยู่นะครับ เชื่อว่านะครับวัดศรีสำราญจะมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ยิ่งใหญ่นะครับไม่น้อยไปกว่าวัดอื่นๆนะครับที่มีความเจริญนะครับที่มี วัดนะครับ ศาสนกิจต่างๆที่มีความรุ่งเรืองนะครับไปที่วัดที่ไหนๆนะครับที่มีความเจริญนะครับเราก็จะมีความร่มเย็นนะครับมีจิตใจที่เย็นนะครับอย่างลุงชาเวลาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม
แถวน่ารักมากเลยนะคะ
นะครับตั้งจิตตั้งใจน้อมก้มกราบครูบาอาจารย์
ต่อแถวนะ ได้มาทำ
นะครับแล้วก็
ต่อแถวกินโรงทานนะคะ
ระลึกถึงคุณงามความดีนะครับของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอน ให้ลูกหลานพวกเรานะครับยึดมั่นในคุณงามความดีนะครับการทำคุณงามความดีนั้นไม่ยากนะครับแต่ลำบากซึ่งคงไว้นะครับการทำคุณงามความดีไปที่ไหนใครก็ทำได้
นะคะ ปู่คำฟอง
นะครับแต่ถ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จะทำทุกวันทุกวัน มันยาก แต่